สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ สิบแปด แห่งอาณาจักรอยุธยา ครองราชย์พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด และได้รับการยกย่องเป็นวีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทย ทรงกอบกู้เอกราช และขยายอำนาจของอาณาจักรให้กว้างใหญ่ไพศาล พระราชประวัติโดยย่อ พระราชสมภพ พศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ณ พระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก พระราชบิดา หรือมารดา พระราชบิดา สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช กษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์สุโขทัย พระราชมารดา พระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระศรีสุริโยไทย ขณะทรงพระเยาว์ได้เสด็จไปประทับที่กรุงหงสาวดีในประเทศพม่า ในฐานะองค์ประกันตามคำขอของพระเจ้าบุเรงนอง และได้รับการศึกษาและฝึกฝนด้านการทหารจากพม่าและมอญ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการรบในภายหลัง การปกครองเมืองพิษณุโลก เมื่อกลับมายังกรุงศรีอยุธยา ทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชปกครองเมืองพิษณุโลก และได้แสดงความสามารถในการนำทัพปราบปรามข้าศึกหลายครั้ง พระราชกรณียกิจสำคัญ ประกาศอิสรภาพ พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าที่เมืองแครง ทำให้กรุงศรีอยุธยาพ้นจากการเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดี ขึ้นครองราชย์ พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หลังสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต ทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนเรศวร หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง สงครามยุทธหัตถี พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันกำหนดเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี ทรงกระทำยุทธหัตถี หรือชนช้าง มีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา กษัตริย์พม่าที่ตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด และทำให้พม่าไม่กล้ามารุกรานไทยอีกเป็นเวลานาน การขยายพระราชอาณาเขต ทรงทำสงครามเพื่อป้องกันประเทศ และขยายอำนาจไปยังดินแดนโดยรอบเช่น หัวเมืองมอญ ล้านนา ล้านช้าง และกัมพูชา ทำให้กรุงศรีอยุธยามีความมั่นคง และอำนาจแผ่ไพศาลมากที่สุดในยุคนั้น สวรรคต พศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขณะทรงนำทัพไปปราบปรามรัฐไทยใหญ่ หรือแสนหวี รวมพระชนพรรษา ห้าสิบ พรรษา ทรงครองราชย์ได้ สิบห้า ปี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นที่เคารพรักของคนไทย ในฐานะมหาราชผู้กอบกู้เอกราช และปกปักรักษาประเทศชาติ ให้รอดพ้นจากภัยคุกคามภายนอกอย่างแท้จริง
หนึ่ง ยุทธหัตถี รายละเอียดและข้อสังเกต วันยุทธหัตถี ตามการคำนวณทางประวัติศาสตร์ มติที่เป็นที่ยอมรับในปัจจุบันคือ วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งรัฐบาลไทยกำหนดให้เป็นวันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทยครับ คำท้าทาย ก่อนการต่อสู้ได้มีพระสุรเสียงอันดังท้าทายพระมหาอุปราชา หรือมังกยชวาว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ในร่มไม้เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไปไม่มีกษัตริย์ที่จะได้กระทำยุทธหัตถีแล้ว พระแสงของง้าว อาวุธสำคัญที่ใช้ในการยุทธหัตถีคือ พระแสงของง้าวที่ฟันถูกพระมหาอุปราชาจนสวรรคตบนคอช้างทำให้กองทัพพม่าต้องยกทัพกลับ ผลในทางประวัติศาสตร์ ชัยชนะในครั้งนี้ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ และทำให้พม่าไม่กล้าเข้ามารุกรานอีกเป็นเวลานานกว่าร้อยปีครับ สอง พระราชสมัญญานามและพระนามอื่น พระองค์ดำ เป็นพระนามเดิมที่เรียกกันทั่วไป สมเด็จพระสรรเพชญที่สอง เป็นพระนามเมื่อครั้งขึ้นครองราชย์ พระมาลาเบียง มีตำนานกล่าวว่า พระองค์เคยถูกยิงด้วยปืนที่เมืองหงสาวดี แต่กระสุนไม่ถูกองค์ เพียงแต่เฉียดพระมาลาหรือหมวกไปเล็กน้อย จึงเป็นที่มาของชื่อพระมาลาเบียง และอาวุธสำคัญอีกอย่างคือ พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง ใช้ยิงสุรกัมมา แม่ทัพพม่าที่เสียชีวิต ข้ามแม่น้ำสะโตง สาม การขยายอำนาจ และยุคทองของการทหาร สร้างความมั่นคงภายใน หลังจากกอบกู้เอกราชแล้ว พระองค์ได้ทรงรบเพื่อปราบปรามหัวเมืองที่เคยอ่อนข้อต่อพม่า และขยายอำนาจออกไปเพื่อสร้างรัฐกันชน หรือ Buffer State ขยายอำนาจสูงสุด ในรัชสมัยของพระองค์ อาณาจักรอยุธยาขยายอำนาจครอบคลุมดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ได้แก่ ล้านนา เชียงใหม่ กัมพูชา มะละกา และดินแดนของพม่าบางส่วน สี่ การสวรรคต สถานที่สวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จสวรรคตเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ขณะทรงนำทัพไปทำศึกยังเมืองหาง ในรัฐไทยใหญ่ ปัจจุบันเป็นพื้นที่ในประเทศพม่า ใกล้ชายแดนอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สาเหตุ ทรงประจวมด้วยพระโรคฝีหรือไข้ทรพิษในบางข้อมูลครับ ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการสงคราม และภาวะนีนำที่เข้มแข็ง ทำให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่คนไทยเทิดทูนบูชามาจนถึงปัจจุบันครับ
ห้า พระพี่น้องร่วมสายโลหิต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีพระพี่น้องที่สำคัญสองพระองค์คือ พระสุพรรณกัลยา พระเชษฐภคินี พี่สาว ทรงเป็นพระพี่นางองค์โต และเป็นผู้เสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อชาติ ในช่วงที่พระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์พม่า ยึดเมืองพิษณุโลกได้ ทรงถูกนำตัวไปเป็นพระชายาที่หงสาวดี ในฐานะตัวประกัน และเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเมืองให้พระราชบิดา
การเสด็จไปของพระองค์เป็นการถ่วงเวลาและเปิดโอกาสให้สมเด็จพระนเรศวรได้กลับมาปกครองเมืองพิษณุโลก และเตรียมการกอบกู้เอกราชในเวลาต่อมา สมเด็จพระเอกาทศรถ พระอนุชา น้องชาย มีพระนามเดิมว่าพระองค์ขาว คู่กับพระองค์ดำ ทรงเป็นกำลังสำคัญในการทำศึก เคียงบ่าเคียงไหล่กับสมเด็จพระนเรศวรมาโดยตลอด ทั้งในการกอบกู้เอกราชและขยายอำนาจ ในช่วงการปกครอง ทรงได้รับสถาปนาให้เป็นพระมหาอุปราช แต่มีศักดิ์และฐานะเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดิน ในสมัยของพระองค์ พระเจ้าแผ่นดินไทยจึงถูกเรียกว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ หลังสมเด็จพระนเรศวรสวรรคต ทรงขึ้นครองราชย์ต่ออย่างราบรื่น หก พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง เหตุการณ์นี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในฐานะการประกาศเอกราชขั้นต้น เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขณะที่สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพและกำลังถอนทัพจากเมืองแครงกับกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าได้ไล่ตามมา วีรกรรม เมื่อเสด็จถึงแม่น้ำสะโตง อยู่ในเขตพม่า ทรงทอดพระเนตรเห็น สุรกัมมา แม่ทัพพม่า ขี่ช้างตามมาถึงฝั่งตรงข้าม และพยายามจะข้ามแม่น้ำมา การกระทำ สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงใช้พระแสงปืนคาบศิลา ยิงข้ามแม่น้ำสะตงไป ถูกสุรกัมมาสวรรคตบนคอช้าง ถือเป็นพระปรีชาสามารถในการยิงปืนที่แม่นยำมาก นามปืนกระบอกนี้จึงมีชื่อตามวีรกรรมว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง และถูกจัดเป็นหนึ่งในพระราชสัญลักษณ์สำคัญของความเป็นมหาราชที่ถูกนำมาใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีสืบมา เจ็ด มหาราชผู้ไม่เคยแพ้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้รับยกย่องว่าเป็นกษัตริย์นักรบผู้ไม่เคยรบแพ้ในสงครามสำคัญใดๆเลยตลอดพระชนชีพ ด้วยพระปรีชาสามารถทั้งด้านยุทธวิธี เช่น การใช้คนน้อยสู้คนมาก และความเด็ดขาด ทำให้ทรงสามารถนำพาชาติไทยไปสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่ และเป็นปึกแข็งที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย
แปด วีรกรรม พระแสงดาบคาบค่าย นอกจากยุทธหัตถีแล้ว ยังมีวีรกรรมทางยุทธวิธีที่แสดงถึงความห้าวหาญส่วนพระองค์ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงต้นของการกอบกู้เอกราช เมื่อครั้งนำทัพไปตีเมืองเชียงใหม่คืนจากพม่า การกระทำ สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงนำทัพขนาดเล็ก ปีนขึ้นไปบนค่ายของพม่า เพื่อปล้นค่ายในเวลากลางคืน การปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงทำให้ต้องใช้มือจับปีน จึงทรงต้องคาบพระแสงดาบไว้ในพระโอษฐ์หรือปาก ดามดาบที่ทรงใช้ในวีรกรรมนี้ จึงมีนามว่า พระแสงดาบคาบค่าย ซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชอนุสาวรีย์ที่ถูกนำมาใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ในยุคต่อมาครับ เก้า กองอาสาญี่ปุ่น ในรัชสมัยของพระองค์มีการใช้กองกำลังต่างชาติในการช่วยรบ ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการจัดทัพที่ทันสมัย กองกำลัง คือกองอาสาญี่ปุ่น หรือซามูไรที่เข้ามาตั้งรกรากในกรุงศรีอยุธยา มีจำนวนราว ห้าร้อย นาย บทบาท กองอาสาญี่ปุ่นทำหน้าที่เป็นทหารรักษาพระองค์ และกองทหารทะลวงฟัน ซึ่งมักจะอยู่แนวหน้าในการรบ ผู้นำมีหัวหน้าชาวญี่ปุ่นคือ ยามาดะนางามาสะ ต่อมาได้เป็นออกย่าเสนาภิมุขในรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถ สิบ สถานที่สวรรคตที่เมืองหาง หรือเวียงแหง แม้หลักฐานส่วนใหญ่จะระบุว่าสวรรคตที่เมืองหาง แต่ก็มีการตีความและข้อถกเถียงเกี่ยวกับสถานที่ที่แน่ชัด ข้อมูลหลัก สมเด็จพระนเรศวร เสด็จสวรรคตที่เมืองหาง หรือเมืองห่าง ในรัฐไทยใหญ่ ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศพม่า ขณะทรงนำทัพไปตีเมืองอังวะ สาเหตุทรงพระประชวรด้วยพระโรคไข้ทรพิษ หรือฝีดาษ ข้อถกเถียง มีการตีความคำว่าเมืองแหน ในพงศาวดารพม่า ซึ่งบางฝ่ายเห็นว่าเป็นเมืองเดียวกันกับเวียงแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากเป็นเส้นทางเดินทัพ แต่ในทางประวัติศาสตร์ และหลักฐานไทยใหญ่ปัจจุบัน เชื่อว่าสวรรคตที่เมืองแหง ซึ่งมีพระสถูปกองมูขุนหอคำไต หรือเจดีย์ของพระเจ้าแผ่นดินไทย เป็นหลักฐานสำคัญ สิบเอ็ด วัดสำคัญที่เกี่ยวข้อง มีวัดหลายแห่งที่เชื่อมโยงกับพระราชประวัติ และวีรกรรมของพระองค์ วัดใหญ่ชัยมงคล อยุธยา เดิมชื่อวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าพระยาไทย หลังจากการทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา สมเด็จพระนเรศวร ได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และพระราชทานนามว่า วัดใหญ่ชัยมงคล วัดวรเชตามราม อยุธยา สร้างโดยสมเด็จพระเอกาทศรถ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราชกรณียกิจและวีรกรรมทั้งหมดนี้ทำให้พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องอย่างสูง ในฐานะมหาราช ผู้กอบกู้และสร้างความรุ่งเรืองให้แก่ชาติไทยครับ
สิบสอง วรรณคดีและวรรณกรรมสำคัญ เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถูกบันทึกและเฉลิมพระเกียรติในวรรณคดีชั้นยอดของไทย คือ ลิลิตตะเหลงพ่าย
ความสำคัญเป็นวรรณคดีมรดกของชาติ ประเภทเฉลิมพระเกียรติที่แต่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระมหาปรมานุชิตชิโนรส พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนื้อหาหลักคือ บรรยายเรื่องราวการทำสงครามยุทธหัตถีอย่างละเอียดและไพเราะ รวมถึงแสดงพระปรีชาสามารถและคุณธรรมของพระองค์ ข้อความท้าทาย วรรณคดีเรื่องนี้มีการบันทึกข้อความท้าทายพระมหาอุปราชาเอาไว้เป็นอมตะ ว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใยในร่มหมายเล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไปไม่มีกษัตริย์ที่จะได้กระทำยุทธหัตถีแล้ว สิบสาม ชีวิตส่วนพระองค์และพระมเหสี พระอัครมเหสี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย มักไม่กล่าวถึงพระอัครมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อย่างเป็นทางการมากนัก แต่ในเอกสารต่างชาติ เช่น คำให้การขุนหลวงหาวัด และจดหมายเหตุวันวลิต ได้กล่าวถึง พระมณีรัตนา เชื่อว่าเป็นพระอัครมเหสี หรือพระมเหสีเอกของพระองค์ เจ้าครัวมณีจันทร์ เป็นพระนามที่ปรากฏในจดหมายเหตุวันวลิต โดยระบุว่าเป็นพระชายาม่ายพระองค์หนึ่ง ที่ต่อมาได้ออกบวชชี ซึ่งบางครั้งถูกสันนิษฐานว่าเป็นพระมณีรัตนา พระราชโอรสหรือธิดา มีการสันนิษฐานว่าทรงมีพระราชบุตรอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง พระองค์ แต่ก็ไม่ปรากฏพระนามที่ชัดเจนในพงศาวดารไทย ซึ่งแตกต่างจากพระอนุชา คือสมเด็จพระเอกาทศรถ ที่มีพระโอรสสืบราชสมบัติ สิบสี่ วีรกรรมปราบพระยาจีนจันตุ วีรกรรมนี้แสดงความกล้าหาญตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และปกครองเมืองพิษณุโลก เหตุการณ์คือ พระยาจีนจันตุ ขุนนางชาวเขมร ได้นำกองทัพเรือเข้ามาโจมตีหัวเมืองชายทะเลของอยุธยา การกระทำ สมเด็จพระนเรศวร ขณะนั้นยังเป็นพระมหาอุปราชา ได้นำทัพเรือเข้าไล่ติดตามพระยาจีนจันตุ จนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา ทรงแสดงความกล้าหาญในการต่อสู้ทางน้ำ และสามารถปราบปรามกองทัพเขมรลงได้ วีรกรรมและพระราชกรณียกิจทั้งหมดนี้ ได้ก่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมือง และความรุ่งเรืองด้านการทหารอย่างสูงสุดแก่กรุงศรีอยุธยาในยุคต่อมา